เป็นขึ้นมาเลย อืม กัดให้มันทัน อยู่แล้ว อยู่แล้ว โดน โดน กัดครับผม ขาดผู้ชม อุ้ย กราบสวัสดีมิตรรักแฟนตกปลานะครับ จะเจอผมอีกครั้งหนึ่งนะครับน้าเยาว์ ช่องตกปลากับน้าเยาว์ช่องตกปลาสำหรับทุกคนครับ วันนี้ผมพาผู้ชมมาตกปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับ ฝนก็ตกเกือบทุกวันผู้ชม ไม่มีทีท่าว่าจะ หยุดตกเลยนะครับช่วงนี้ น้ำก็ท่วมครับ ก็เลย พาผู้ชมมา เลาะดู แถวนี้นะครับมันติดกับคลอง หวังว่าคงมีตัวมาฝากผู้ชมนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับตกปลากับน้าเยาว์ ไปผู้ชมไปลุยกันครับ เจอคอกชะโดนะครับผู้ชม เหมือนมันมีสองคอกนะผู้ชม ผู้ชม วัดไม่อยู่ครับ โอ้ยเขียวมาเลยนะครับ โดน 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 ออกจนได้ผู้ชม ออกมาออกมา โอ้โห จนได้ผู้ชมจนได้ แม่ตื้ออยู่ตั้งนาน ใส่ดีครับผู้ชม ติดตรงไหนเนาะ หมดยัง อู้สีสวยผู้ชม อาจจะหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนนะครับ อย่า แล้ว ชะโดแต้ม แต้มแรกนะครับแต้มแรกของวัน โอ้หลังจากที่ตื้ออยู่นานแล้วก็ขาดไป ตัวหนึ่งนะครับผู้ชม ได้คืนกลับมา ไม่รู้จะ เป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ ไซส์ก็ประมาณสองกิโลกรัมนะครับ มาแล้วชะโดคลองครับ ไซส์ก็ประมาณสองกิโลกรัมนะครับผู้ชม โอ้ กว่าจะได้นะครับตื้ออยู่นานพอสมควรนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นปลาช่อนนะครับใจกบยาง ส่งเหยื่อส่งกบยางไปมันก็กัดกัดก็ยืนเข้ามาผู้ชม สุดท้ายมันก็ขาดนะครับ ไม่รู้ว่ามีกบยางหรือเปล่าในปาก น่าจะคนละตัวหรือเปล่านะครับ ดูคน ผู้ชม ดู ไม่มีนะครับ แสดงว่าไม่สะบัดออกก็น่าจะเป็นคนละตัวผู้ชม ไซส์ก็ใช้ได้ผู้ชม ชะโดคลองนะครับ โอเคครับผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุ้นแต้มต่อไปกัน กัดครับผม ขาดผู้ชม อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะมี เนี่ยขาด ไกลพอสมควรนะครับ น่าจะมองเห็นเชือกนะครับหนุนพาเชือกไปแล้วครับ เดี๋ยว ว่าจะไม่ลึก พาเชือกไปผู้ชม ขาดยาวเลยนะครับ มีผู้ชมเจอแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้ว ไม่รู้ปลามจะอยู่หรือเปล่านะครับ โอ้ยไม่น่าจะอยู่ผู้ชม โอ้ย โดดออกมาแล้วครับ เสียดาย ขาดไปสองตัวแล้วครับวันนี้ ช่อนทั้งชะโดนะครับ วันอะไรไม่รู้วันนี้ ดู เดี๋ยวลงดูแถวนี้สัก ไม้สองไม้นะครับ ไม่มีตัว ไปลุยกันผู้ชม เจอคอกชะโดผู้ชม อือมาอยู่ตรงนี้ได้ไง หายไปไหนแล้ว ไม่เห็นฟองเลยนะครับ สะกิดสะกิดสะกิด มีสะกิดตัวนี้เดียวครับ ดันน้ำใส่ มีลุ้นครับมีลุ้น โมโหละโมโหละ ฝนก็กำลังจะตกนะครับ มันไหนแล้ว หมด เป็นขึ้นมาเลย ยังโหด ขึ้นมาเลยเป็นขึ้นมาเลย ไม่รู้ไปติดอะไร ขึ้นไหน นู่นไปนู่นนะครับ เร็วอยู่นะครับ อืมเดี๋ยวไปเกี่ยวอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราคันอ่อนมาด้วยนะครับคันตกปลาช่อนนะครับ โอ้ ดันมาเลยนะ ที่ขัดลูกปลาอยู่ไหนผู้ชม โอ้ยไม่ทันผู้ชม ช้าจริงเลย กัดให้มันทัน กัดให้มันทัน อยู่แล้ว อยู่แล้ว ย้ำหน่อย ย้ำอีกที ย้ำอีกที มาแล้วมาแล้ว โอ้โห มามามา ตัวไม่ใหญ่นะผู้ชม ตัวไม่ใหญ่นะ ไม่รู้มีกี่ตัว หมดยัง รีบเอาขึ้นนะครับ ร้อย โอ้ ประมาณ สองกิโลครับผู้ชม ดู กัดเหยื่อยางนะครับ โอ้โหไม่มีหลุดครับผู้ชมเข้าอย่างนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูชัดๆปลาชะโดครับผู้ชม เป็นชะโดคอกนะครับ ก็ไล่ตีอยู่ประมาณ สิบกว่าไม้ครับในเรื่องเลยนะครับ ใส่ก็ประมาณสองกิโลกรัมนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ผู้ชมแถวนี้ก็ชะโดเยอะครับ ช่วงนี้ก็ออกคอกกัน เยอะมากเลยนะครับ ก็พอได้คลิปสนุกๆไปฝากผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นแต้มต่อไปกันนะครับ โอ้เนี่ยผู้ชม แต่ก็คุ้มค่าครับวันนี้จัดไปสองแต้มนะครับปลาชะโด ก็ ตื้อๆอยู่แต่ละตัวก็ตื้ออยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ได้ตัวนะครับพอได้คลิปสนุกๆไปฝาก ผู้ชมทางบ้านนะครับก็ยังไงก็กราบขอบพระคุณผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับตกปลากันน้าเยาว์ช่องตกปลาสำหรับทุกๆคนนะครับ ก็จะพยายามหาคลิปสนุกๆมาให้ผู้ชมรับชมอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เย็นนะครับผู้ชม เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านก็ห่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลนะครับ ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้วผู้ชม โอเคครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีสวัสดีครับ